กล่องนี้นะคะก็คือโดมกันน้ำนั่นเองสามารถใช้ได้กับ GoPro 9 10 11 นะคะ ภายในกล่องนะคะก็จะมีคู่มือ มีผ้าคลุมตัวโดมนะคะ กันรอย หลังจากการใช้งานเสร็จนะคะ ก็เอาคลุมไว้ แล้วก็จะมีโดมมาให้ 1 ตัว มีตัวด้ามจับที่เอาไว้ใช้สำหรับถือนะคะ แล้วก็ตัวด้ามจับที่เอาไว้กดถ่าย แล้วก็สกรู1ตัว ตัวผ้าคลุมโดมนะคะ แนะนำว่าให้ใส่หลังจากการใช้งานเสร็จทุกครั้งนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าตัวโดมเป็นรอย เวลาถ่ายอาจจะติดรอยได้ ส่วนวิธีการใส่นะคะก็ไม่ยากเลย แค่เอาตัวด้ามจับนะคะ มาใส่กับตัวด้ามจับที่เอาไว้สำหรับกดนะคะ แบบนี้ แล้วก็ยึดด้วยสกรูนะคะ แล้วก็เอากล้องใส่ได้เลยนะคะ แล้วก็ยึดกับสกรูอีกหนึ่งตัว แต่ว่าตัวโดมนะคะจะให้สกรูมาแค่1ตัว ซึ่งเราจะต้องใช้สกรูที่ได้มาจากตัวกล้องนั่นเอง นี่ก็คือวิดีโอที่ถ่ายผ่านจากตัวโดมนะคะ ถือว่าชัดมากๆ และนี่นะคะก็ยังสามารถถ่ายแบบครึ่งบกครึ่งน้ำได้อีกด้วย แถมตัวโดมนะคะยังกันน้ำได้ลึกถึง 30 เมตรเลยทีเดียว